ซีซองแหวนนี้นะก้าวก้าอกไปเจ้าก,กล้าอะไรลูกค้าเวเอร์เป้ยังชีวะเวอร์เป้เ e e. จ้านี่ได้แม่นทาหลุยอิลีวะลุยแล,ะละ้ล่ะไม่หลุยอิลีนางใบตองแห้งแหว พรอย่างละวันนี้พรสมพรสีพรแสงพรแสงพรขีนเหล้าพรอด้ละปะเนี่ยป้าอันฮู้จางเฮือนคนซื้อน้อยบอกเฮ้ยเรื่องของแม่พรคอยฮู้ดีโอ้ลูกแม่มันนายเจ้าจะมาหาแม่ ค่อยปิดคนเขาบมาดานแสงจันทร์เอ้าคนของป้าว่ะค่อยกระเดี่ยวคนผีบ้ามีเล็กมีเลาขายบอมึงสิไปใส่มึงก็ไปได้กูลำคานอีกกะเทยสิ้นแห้งอีกกะเทยไม่ถูกเฮือนอีกกะเทยควยทกดำมีก่ำพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าเห็นในตอนนี้นะเพื่อโตเจ้าเจ้าน่ะผู้ยิงเห็นแก่โตใครทุกอย่างในมือนี่เขาไม่ได้เห็นเพื่อโตคอย คอยเพื่อคนที่คอยหักเจ้าบุเคยหักไผยแท้จะาบุเข่าใจดอกแต่ลุยหางไปตองเนะี่ยแต่งานน้ำลุยน้ารัดมึงไม่เห็นว่าผู้ยิงเขาเลือกกูแล้วมึงยังชิมาวุ่นวายอย่างให้มันจบกันไปเสียทีจบ เจ็บหัวใจให้เจ้าตายไปจาก